แต่บอกให้ช่วยช่วยอยู่ว่า
ครับเทคที่ซ่องนะครับ เอ่อ ต้นนี้ก่อนหน้านี้ผันพืชก็
บ่เรื่องมดจะตายแหละอาจารย์ตั้งแต่ผมแขวนโหลไว้แต่ได้ใจว่าวันนั้นกี่หลูวะ
จะตายใช่ไหม
สี่สิบบาทสิบแปด ซึ่งเรื่องจะตายพอดีเข้ารอบเลยมาก็ผม
อ๋อ
ไม่รู้เลย
ไม่หลุดเลย
อืมว่างไว้
แล้วก็พอดีอาจารย์มาว่าอาจารย์มา ผมไปเจอตาหนุ่ยก่อน
ครับ
ซึ่งถ้าว่า ตาหนุ่ยนี่เราคุยแต่ในมาเราก็เป็นเรื่อง
อืม
เออ
โอ้ชอบเที่ยว
ผีผีผมมาผีผีบ้าผมที่เอาไว้ หลายรอบมาแน่
ครับ
อาจารย์ผมเอามาลองซ้อมมาเนาะว่าบอกไม่เอาซ้อมเดี๋ยวแหละซ้ำเอาอย่าไหนซ้ำเลย
อืม ครับ
ตาหนุ่ยมาพอดีหนุ่ยสเปนเนี่ย
อืม
ตาหนุ่ยมาผมก็ ตาหนุ่ยเหล็กหนุ่ยเล็กตาผม
ตึงตึงหนองแม่แต่สองต้นนี้ใช่ไหมถือว่ามันจะตายนี่
ยาย
ต้นนี้ต้นนึงนะครับสองต้น
นี่ฟืนแล้วเนี่ย
ฝืนหมดแล้วนะครับก็แค่ชีดไปแค่ห้าหุ้นแค่นั้นเอง ตอนนี้ใบมาแน่แล้วนะครับ
นี่วันก่อนไม่มีเลยอยู่
ไม่มีใบนะจะไม่มีใบชีดมาแค่ห้าหุ้น สองต้นนะครับที่มีปัญหา ครับต้นนูน
ตั้งที่รู้อยู่พอรู้จะเดินไปได้นะบ้าง
ครับ
มันไม่ชอบตอนไหน
อืม
โอ้ที่เดินที่สอง
อ๋อต้นใหญ่ยังเหลืออยู่กี่ต้นนี่
อย่างที่ว่าตอนอาจารย์
ยี่สิบกว่าต้นก็เป็นตังนะผมว่าได้ตังก็ไอ้ต้นใหญ่นี่แหละถึงยี่
จ่าย ผมดูตายกับต้นใหญ่เนี่ยอาจารย์
นะถ้าถึงยี่ยี่สิบกว่าต้นเนี่ยทำให้ดีตา เหมือนเหมือนต้นนี้ก็ลอยลอยห้าสิบไว้ได้อะ
ได้ไง
บายบาย
นี่ดูนี่ตัวนี้ทุกสามสองร้อยว่าตอนนี้ผมมาก่อน
ครับ อืม
ตอนนี้สองร้อยว่า
โอ้นี่ต้นใหญ่
ได้เท่าไรนะบอกโอ้ยรู้รู้ก็ตกใจเลยว่าไม่น่าจะได้เท่าเท่าของเขาอ่ะ
เออ นี่
ต้นแรก
นี่น่าจะสามสิบกว่าปีแล้วมั้ง
เรียนนี่ สี่สิบที่อาจารย์ตั้งแต่
โอ้ หลุน
ผมรู้ตั้งแต่อายุผมสามปีเลยเก้าไอ้กับเก้าเลยได้
อือหือ แต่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 นี่นี่ไม่ได้ทำค่าทำไรใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้ทำค่าทำไรนะเรียนแต่ก่อน
ไม่ไม่ครับไม่ได้ทำ
แหมสุดยอดจริง
นู่นไหนยอดมาแล้วอาจารย์เรา
โอ้ยอดแดงหมดแล้วอ่ะ
แต่ผมบอกแล้วว่า ผมผมนี่เก้าอายุผมผมได้จริงไว้อะ
อืม
ไม่ไปเรียนจัดไปจัด ไม่หมดไป
เอาถ้าเดี๋ยวมันได้คุ้ม
รู้ตกใจเลยพอเขาเรื่องชายไปแม่
ไม่จ๋าจ๋านี่ไปจะจะไม่แพงแล้วนะต้นทุนนะ
ตอนนี้ รู้ แค่ห้าสิบโลอาจารย์เนี่ยตอนนี้
อืมเก็บไปแล้วนะ
วันก่อนเนี่ยบอกดีว่า วันก่อนเนี่ยเราไปบ้านมาเนี่ย
ครับ
ใช่โอ้ยอาจารย์ตอนนี้เอาผมบวชก่อน
แต่ผมแรงนิดนึงนะก่อนหน้านี้เนี่ยหญ้ามันเกินดูที่ใบ
ดู ก็ใช้เลยผมผมคิดแน่นอน
เกินเพ เกินเพ
ผมแลมีกา นี่เขาเรียกอะไรวะรากอะไรวะ
ไม้มันต้องมีอาหารเลือกก่อนถึงมันมาก่อผัวไข่เคี่ยวผัวหลาสนิ่มผัว
อ่านี่นี่นี่อาจารย์นี่มันจะมีราคานี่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 
ครับ ครับ นั่นแหละนั่นแหละ หัวนี้คือคืออาหารมันเลือกพอมันเลือกถึงมันข้าวมา
ไอ้
แต่ว่าจริงๆถ้าไม่เคลือแรงเนี่ยผมหลางให้นะไอไอดีเวอร์จะหลางให้แต่ว่าถ้าเคลือนี่หล่อไทยไปอย่างเดียว
ใช่ผมมาจังมันถ่ายไปไม่เรื่อย
นี่นี่ตอนนี้ใบเดินแล้วนะครับ
ใช่
นี่นี่มาแล้วยอดนี่ถึงเหรียญส่งพันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเหรียญยอดไม่ใช่ง่ายๆนะ มาแล้วครับ มาหลังต้นนะครับรอเลือดแต่ว่าให้มันบานให้มันเคลียนะ
นู่นแหละยอดเดินไม่เดินผมยอมรับว่ายอดเดินจริงอาจารย์
นั่นนะ ถังแปลงเลย
ใช่มันเหมือนอย่างช่วยเลยยอดตอนนี้
แดงอ่ะ อืมไม่ใช่ง่ายๆอ่ะเหรียญเยอะ
โอ้ยปลำไอ้ผม
มัน
ผมว่าถ้าไม่เก่งจริงมาทำได้ไม่เห็นเนี่ย
โทโท
ผมที่ข่าวผมคิดยากจ้ะนะผมแผลตั้งแผลคุณคิดบอลเลยวันก่อน
ไอ้ยะ
ไม่ยู่ราดำเอาผมเหนื่อยผมตั้งแต่ผมทำเรียนมาไม่เคยคิดราดำมันปีนี้ดี
ครับ
อาจารย์ตอนนี้ตอนอายุมากกว่า
เอา